สนับสนุนโดย ครีมอัสดา The Innovation Cosmetic
แจ๋วพารวยวันนี้พามาดูตัวอย่างของการทำธุรกิจที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินเยอะแยะมากมาย หลักหมื่นหรือว่าหลักแสนนะคะ เพียงแค่หลักพันนะคะ คุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจได้แล้ว อย่างเช่น ที่คล้องประตูกับวลีที่โดนใจไปติดตามได้แจ๋วพารวยค่ะ เจ้าของไอเดียนี้คือคุณจารุวรรณอินจันทร์และคุณศักดิ์นรินทร์เรืองโรจน์วรชัยค่ะ อาชีพหลักๆ ก็คือเป็นพนักงานคอมพิวเตอร์กราฟิกในบริษัทสื่อสิ่งพิมพ์แห่งหนึ่งนะคะ มองเห็นนะคะว่าถ้าเราสามารถนำเอาวัตถุดิบที่มีอยู่เดิมๆเนี่ยนะคะมาพัฒนาต่อยอดออกมาให้เป็นสินค้าได้ น่าจะเป็นเรื่องดีค่ะ จึงลองสำรวจตลาดก็พบว่ามีสินค้าประเภทที่คล้องประตูนะคะ ที่น่าทำมากที่สุดค่ะ จึงได้พยายามหาทางสร้างจุดขายและความน่าสนใจนะคะ โดยทั้งคู่ใช้เงินลงทุนแค่หลักพันกับการเลือกซื้อกระดาษเนื้อดีมีความคงทนจากนั้นใช้ไอเดียนะคะในการสร้างสรรค์คิดคำพูด หรือว่าลีโดนๆอย่างอย่าเยอะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลายการ์ตูนน่ารักรวมถึงกราฟิกที่โดนใจ ราคาขายนะคะไม่แพงเลยเพราะว่า หนึ่ง ชิ้น ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นจับต้องได้ ขายครั้งแรกผ่านทางเว็บไซต์เสียงตอบรับดีมากตอนนี้มีหน้าร้านแล้วนะคะ ที่ตลาดนัดรถไฟจตุจักรในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ใครสนใจที่คล้องประตูนะคะ ไอเดียโดนๆแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมเลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สอง หก ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ แปด ห้า นะคะ สอง หก ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ไหนจะให้ดีอะไรฉันดิฉันใหญ่เยอะเหรอใหญ่
ขาด
อย่าเยอะ
เยอะ
จะเอาขาดขาล่ะขาดขา
นี่ไง
ขอจัดหนักดีกว่า
จัดหนัก
ชอบมาเคาะประตูตลอดเลย
แต่กำลังหนีหนี้นี่ก็ดี
อ้าววันนี้นะคะเสื้อผ้าของเราจาก Deep All Shallow แล้วก็นิจินาค่ะ เอส เอ็ม เอส ส่งเรื่องอาหารญี่ปุ่นมาเยอะมากค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังจะตามไปกินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเรา
แจ๋วค่ะ
แจ๋วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ